And I follow you back to your room, watching you bloom in the light of
สวัสดีครับทุกคนครับเรากลับมาชมเกมการแข่งขัน bomzaghi4 Champions League หรือ BCL กันต่อนะครับ คลิปนี้พาทุกคนมาดูซีซั่น 237 ครับ Full Color สโมสรที่เราสามารถใช้นักเตะตำนาน หรือนักเตะที่เคยค้าแข้งให้กับทีมที่เราเลือกใช้เนี่ยร่วมกับนักเตะปัจจุบันได้นะครับผมและเป็นการพบกันระหว่าง 2 ทีมที่มี Epic Big Time เพียบครับ AC Milan ครับเล่นโดยคุณปอนพบกับ Real Madrid ครับเล่นโดยคุณปั้นไปดูกันเลยครับ
สวัสดีครับ ผมปอนนะครับ มาจากขับ NMZ นะครับ ฝากเชียร์ด้วยครับผม
ปั้น มาจากคลับ GXM ครับ
ผลงานและประวัติการแข่งใน BCL ของทั้งสองท่านนะครับคุณปอนเนี่ยลงแข่งมา 5 ครั้งเคยเข้าชิงไปครั้งหนึ่งนะครับแต่ก็ได้รองแชมป์ไปส่วนฝั่งของคุณปั้นเนี่ยลงแข่งมา 7 ครั้งนี่เป็นการเข้ารอบรองชนะเลิศครั้งแรกเป็นผลงานที่ดีที่สุดเลยนะครับมาดูกันครับ line up ว่าจะจัดแบบไหนดูฝั่งของ AC Milan ของคุณปอนก่อนแล้วกันนะครับ 4-2-1-3 ครับประตูเป็นจิรจิตดอนนาลุมมาคู่เซนเตอร์เป็นแฟรงค์ไลกาดกับมาลิกเจียวนะครับแบ็กซ้ายเตโอเอนังเดสแบ็กขวาเปาโลมาดินี่ครับกลางรับเจเนโรกัตตูโซครับผม CMF แต่ยืนต่ำอันเดปีโลครับกลางรุกเป็นอเลสซานโดเดลเปียโรครับสามประสานหน้านะครับคริสเตียนเวียรี่อังเดรเชฟเชนโกและลุตกุลิตนะครับตำนานบางคนไม่รู้นะฮะว่าเคยเล่นให้กับ AC Milan ด้วยนะครับส่วนฝั่ง Real Madrid ของคุณปั้นนะครับใช้ 4-2-2-2 ครับประตูเป็นติโบกูตัวคู่เซนเตอร์ฟาบิโอคันนาวาโลกับเอเดียมาริเตาครับแบ็กซ้ายเฟลองเบนดี้แบ็กขวาเฟเดริโกบาเวเด้นะครับผมกลางรับ 2 คนออเรงเชอร์เมนี่กับคาเลนซีดอฟนะครับกลางรุก 2 คนนะครับชูดเบลลิงแฮมกับริคาโดกากาคู่หน้าจี๊ดจี๊ดครับคิเลียนเอ็มบัปเป้ยืนคู่กับซามูเอลเอโต้นะครับจริงๆกาก้ากับซีดอฟเนี่ยก็ไปเล่นให้กับ full team Milan ได้เช่นกันนะครับรอบรองชนะเลิศเราแข่งกันนัดเดียวตัดสินเลยนะครับผมแล้ววันนี้ใช้สนามของซานซิโลด้วยนะครับผมสนามเหย้าของฝั่ง Milan นะครับผมอ่ะนี่เป็น 2 ทีมที่มี Epic Big Time ตำนานเข้าเกมมาเยอะมากๆนะครับผมเกมเริ่มครับฝั่งของคุณปอนเคลียร์ก่อนนะ Milan บุกจากซ้ายไปขวานะครับปีศาจแดงดำมากับชุดแดงดำครับส่วนราชันชุดขาวคุณปั้นราชันชุดขาวก็มากับชุดขาวครับบุกจากขวาไปซ้ายนะครับผมนักเตะ2ทีมนี้เนี่ยมีให้เลือกสรรใช้งานกันทั้งในอดีตปัจจุบันนะครับผมแต่ว่าเล่นแล้วจะมันสักแค่ไหนจะสนุกมือหรือเปล่านะครับทำไมสนุกมือก็คงไม่มาถึงรอบรองแบบนี้เนาะ เป็นบอลทุ่มของคุณปั้นครับ ปั้นนี่ก็เข้ารอบรองชนะเลิศครั้งแรกนะครับ บอลอยู่ทางฝั่งขวาครับเบลเบเด้วันนี้โดนจับไปยืนแบ็คขวานะครับตัวรุกนี่ตันแล้วนะครับ <laughs> เล่นแผนที่ไม่มีปีกก็เบลเบเด้ไปเล่นเป็นแบ็คซะเลยเพราะว่าตัวรุกก็จะเป็นกาก้ากับเบลลิงแฮมนะครับยิงก่อนเลยบทครับริคาโดกาก้ามันเกรงใจทีมเก่า <laughs> ใช้การ์ด Milan มาเล่นกับมาดริดนะหรือว่าเกรงใจทีมเก่าเบิ้ล 1-2 ลูกนี้หลุดไปครับผมกุลิตโก ทักทายด้วยซ้ายครับ ง้างให้เห็นเลยฮะเห็นเงาเลยครับผมเงาตะข่ายมาแล้วแวบๆจ้า บอลพุ่ง ไม่หมุนเลยนะครับบอลนิ่งๆใสๆหน่อยๆนะครับผมทักทายไปก่อนครับจากเท้าซ้ายของลุดกุลิตครับเอาจริงๆนะ2ทีมนี่นะถ้าสมมุติว่า เป็นการทำฟูลตำนานมาเจอกันนะผมว่าโอ้โห น่าสนใจมากๆนะครับผมและถ้าเกิดว่าในอนาคตเนี่ยมีนักเตะตำนานของ2ทีมนี้เข้ามาแบบครบในยุคนั้นนะยุคเรื่องรุ่งเรืองนะครับผมว่าเปิดระเบิดระเบิดโอ้โหยกลูกนี้ เกือบจะแรปไปได้นะครับกุลิตแต่ว่าก็ลึกไปเข้ามือของทิโบกูตัว บุกขึ้นมาบ้างครับคุณปั้นต้องตอบโต้บ้างครับพยายามพลิกตัวหมุนแล้วยกไม่ได้ครับบัปเป้ บอลของ ทั้งสองฝั่งก็พยายามต่อกันอยู่กลางสนามนะครับโดนดักกันไปดักกันมาแล้วข้ามสวยมากครับกุลิตมาแล้วจ้า ติดขากูตัวไม่ได้ง้างนานไปนิดนึงครับว่าเข้าทำได้สวยมากนะครับผมคุณปอนแต่สุดท้ายยังไม่ได้ครับน่ากลัวจริงครับกุลิตนี่แค่วิ่งขึ้นไปนี่ก็น่ากลัวแล้วนะกาตูโซ่ครับยกไปมงเช็ดสวยครับเชฟเชงโก้ตวัดต่อแล้วกุลิต เอาจะได้แล้วครับ จะรอด โอ้โหน่ากลัวจริงครับกุลิต ว่าถ้ามีแพ็คมาให้ย้อนมาให้เปิดผมว่าหลายคนก็ต้องเปิดนะ
Score for Milan
รุดกุลิตครับ
after 18 minutes is
เนี่ยถ้าเกิดมีร่าง big time นี่มันจะน่ากลัวแค่ไหนวะเนี่ย
number 10, Ruud Gullit.
ดูครับปั่นป่วนทีเดียวครับแล้วแผนนี้เนี่ยเข้ากับกุลิตเหลือเกินครับวิ่งทะลุทะลวงไปดูครับ
Ruud Gullit.
กองหน้ากลายเป็นกองชงไปเลยครับผมเชฟเชงกงเชฟเชงเก้เนี่ย <laughs> เชฟเชงกงเชฟเชงโก้นี่ พี่แกแข็งด้วยนะครับโดนกระแทกอะไรไม่เสียจังหวะเลยนะครับ หมดจดครับ โอ้น่ากลัวก่อนหน้านี้แล้ว 2-3 จังหวะนะครับแล้วสุดท้ายก็ทำประตูได้นะครับคุณปอนครับ1-0ครับจากลุดกุลิตครับนาทีที่18ครับ แต่ว่ายังมีเวลาอีกเยอะครับสำหรับมาดริด ต้องรองัดทีเด็ดออกมาครับคุณปั้นแต่ตอนนี้บอลเป็นของคุณปอน Milan อีกแล้วนะครับผมยกไม้ยกมือครับบัตโจจะคืนที่โบโบครับไม่ได้ เวลี่นี่ก็เคยมาเล่นให้กับ Milan พักหนึ่งนะครับเป็นช่วงเวลาสั้นๆ หลังจากที่ออกจาก อินเตอร์ Milan นะครับ ไทเลนซีดอฟ ไปที่เบลลิงแฮมครับบัปเป้พลิกหมุนจะคืนที่ เบลลิงแฮม ดวลกับเตโอครับแล้วได้ตามน้ำแล้วยิง เต็มมือ <laughs> super save ของเชลิจิดอนนารุม่าครับ ยิงในหน้าสะใจเลยครับเอ็มบัปเป้ลูกนี้เป็นลูกเตะมุมครับ ฝั่งนู้นต้องเป็นเท้าซ้ายใช่ไหม เท้าซ้ายเปิดโค้งเข้าหาประตูฮะตัวโฉบมีหรือเปล่าครับ ใช้แบ็กซ้ายเท้าซ้ายมาเปิดเลยครับเมนดี้ เปิดเล่นลูกเลียดครับผมเบลลิงแฮมยกย้อนแล้วไม่ถึงครับบาโจลงมาช่วยมงบอลยังเข้าทางซีดอฟ รออยู่เพื่อนแลบไหมไม่แลบนะครับคืนที่กาก้าเบนดี้ เบลลิงแฮมยก ฉลับบอลเข้าทาง Milan ของคุณปอนเลยครับยกยาวๆไปข้างหน้าตั้งไม่ได้บอลยังเป็นใจครับกูลิตให้มาที่เชฟเชงโก้ดึงนิดนึงฮะดิงมาริเตาแล้วไหลต่อคือนี่กุลิตปั๊มมายังได้อยู่โอ้ต้องกวาดหวดออกไปก่อนแล้วครับคันนาวาโล ไว้ใจไม่ได้ครับกุลิตเนี่ยปั๊มบอลจากกุลิตไม่ค่อยได้นะ <laughs> บอลไม่ปิ้นเป็นใจ บอลปิ้นเป็นใจกุลิตบ่อยมาก เอาเปิดไปขึ้นหน้าไม่ดีครับบอลเข้าทางคุณปอนได้บุกใหม่ครับบาโจเอาละเบิ้ลสวย แลบไปอีกแล้วครับกุลิตแล้วเคลียร์ไม่พ้นเลยครับกัตตุโซย้ำไปใหม่เลยครับเปียโลให้มาที่กุลิต ติดปลายมือของกุตัว เลยทั้งใกล้ทั้งไกลกับน่ากลัวหมดเลยครับลุดกุลิต โอ้โห กลายเป็นพระเอกไปทุกคลิปไปได้ไม่ได้นะกุลิตนะ เนี่ยมี BCL มีกุลิตลงเมื่อไหร่นี่คือสนุกทั้งนั้นนะครับเตโอเปิดไปที่เสาไกลของกดไม่ลงกุลิตอีกแล้วโอ้ย แกจะโหดไปไหนเนี่ย ดูครับคุณได้ทุกรูปแบบจริงๆครับทั้งใกล้ทั้งไกลทั้งโขก นี่ดีนะไปเล่นกองหลังได้อีกนะเนี่ย ยังไม่ได้ประตูเพิ่มครับแต่ก็กดดันได้เรื่อยๆนะครับฝั่งของคุณปอน ต้องตอบโต้บ้างครับคุณปั้น บัปเป้ก็มีเอโต้ก็มาครับแต่เอโต้นี่ยังไม่ค่อยได้บอลเลยนะครับยังไม่มีโอกาสได้วิ่งเท่าไหร่เลยนะฮะเอาโดนตัดแต่บอลยังเข้าทางอยู่ครับดักได้อีกทีนึงครับซีดอฟให้มาเอาเลยครับได้วิ่งไหมเอโต้เบิร์น 1-2 เอาแล้วครับบัปเป้มีช่องแล้วขอลองหน่อยบอลล่ะ <laughs> เอาดิ เอาตีเสมอได้แล้วเลยครับจากคีเดนเอ็มบัปเป้ ต้องเคลียร์กันหน่อยแล้วครับผมเมาดินี่เคลียร์กันหน่อย กำลังใจมาแล้วครับกู ตัว
The goal scorer
บุกเร้ากองเชียร์แล้วครับหลังประตูไปกองเชียร์ฝั่งใครไม่รู้
after 39 minutes is
เบิร์น 1-2 ครับ
Kylian Mbappe.
แล้วก็หวดลูกนี้โดนประกบซ้ายขวาข้างหลังก็มีนะครับ3คนเลยเพราะว่าความเร็วความร้อนแรงของเอ็มบัปเป้นี่หยุดไม่อยู่ครับ ดูดิครับ ไหลกาดโดนเผาเครื่องครับเพราะว่าโดน 1-2 แล้วหลุดเลยซัดในเสาแรกนี่แหละครับมุมแคบๆแบบนี้เอาคืนได้ครับ คุณปั้นว่านี่ต้องขอสวนบ้างครับคนละหมัดกลับมาเท่ากันให้1-1ครับ แต่ว่า ความกดดันของคุณปอนก็ยังกดดันอยู่เรื่อยๆหรือเปล่าครับ จังหวะเข้าทำชิงไปแม่นๆอากูลิตอีกแล้วกูลิตทำไม ใจคอพี่แกจะไม่ให้ใครเลยเหรอ <laughs> เอาละครับโต้กลับบ้างครับซีดอฟแทงไม่ได้ก็ติดไหลกาดยกไปแล้วให้ที่เชฟเชงโก้จะมงตั้งยังเก็บไม่ได้แล้วเคลียร์ข้างหน้าไม่มีปีกครับเอโต้วิ่งไม่ทัน เอโต้นี่เคยเล่นให้กับมาดริดสั้นๆเหมือนกันนะครับเป็นช่วงเวลาแทบจะ
Two added minutes has been indicated.
ไม่ลงสนามเลยนะครับใน กาก้าให้ไปที่เอ็มบัปเป้ไม่ได้ครับเคลียร์ไปก่อนครับทด2นาทีครับก่อนจบ45นาทีไปพักดื่มน้ำปัสสาวะจะมีเหตุการณ์มีสกอร์เพิ่มหรือเปล่าแล้วครับอยู่ที่บัปเป้ช็อตนี้นะครับยิงฉลับกาก้า reject by ดอนนารุมมาครับเพสุดท้ายช็อตสุดท้ายเกือบจะได้ประตูขึ้นนำเหมือนกันนะครับแต่ว่าไปคุณปั้นมีโอกาสยิงมากกว่าด้วยซ้ำนะครับถึงแม้ว่าถ้าดูแบบเผินๆนี่ อาจจะดูเหมือนโดน
Hello everybody, and a quick announcement now.
กดดันอยู่พัก ดึงพักใหญ่ๆเลยนะ
We would like to ask you all to kindly stay seated during the match.
ครับแต่ ดูจากสถิติ นี่มีโอกาสยิงมากกว่านะครับ
Thank you for your cooperation.
หายิงไป5ครั้งเข้ากรอบ5ครั้งแล้วได้มา1ประตูนะครับติดเซฟไปหลายลูกเหมือนกันนะครับอ่ะสู้กันต่อครับ45นาทีผ่านไป รู้ไม้รู้มือกันแล้วนะครับผมเปิดเกมแรกกันไปเลยจะไปเหลืออะไรนะฮะใครจะเข้าไปชิงครับสำหรับซีซั่นนี้นะครับแข่งกันต่อเนื่องกันไปครับ ติดตามรับสมัครแข่งขันได้ที่เพจ bomzaghi4 นะครับผมที่ลิงก์ใต้คลิปทุกๆวันเสาร์บ่าย3โมงนะครับ วันนี้ก็มีรับสมัครเหมือนกันนะครับเป็นซีซั่นฟรีสไตล์นะฮะ สลับฝั่งกันนะครับครึ่งหลังบอลที่กาก้า ให้มาที่เบลลิงแฮม ออกต่อที่กาก้าอีกทีนึงกาก้าโยกเข้าขวาแล้วตุ้มติดบล็อก <laughs> จุกเลย เอาละครับสวยเลยครับ Milan ความจุกนี้จะคุ้มค่าหรือไม่หรือไม่โดนดักซะก่อนเลยครับบอลยกมาก็ยกกลับไม่กลัวเลยครับมาลิกเทียวขึ้นได้เปรียบด้วยครับ Milan ได้บุกต่อเอาละครับคุณปอนชิงมาซิกแซกสวยๆครับหมุนมาซ้ายที่ปีโลยกลูกนี้กุลิตไม่ถึงบอลเข้าทางมาดริดบ้างแล้วครับอุ้ยช้าไปนิดเดียวโดนล้วงจากด้านหลังกุลิตมาจากไหนไม่รู้นะครับแล้วยกให้ที่เวียรี่ติดเซฟ ว่ากุลิตเมื่อกี้ไปขโมยมาอย่างสวยแล้ว <laughs> วิ่งชนไม่เหลือวิ่งชนไม่เหลือดูตอกส้นมาโอ้จะเก่งไปไหนนะครับกุลิตโอ้นี่ชมกุลิตทั้งคลิปเลยผมว่า <laughs> โหดเกิน เอาอีกทีนะดูจังหวะของกุลิตครับผมเปลี่ยนบ้างดิขอโชว์บ้างวิลลี่เคลียร์อย่างเดียวครับคุณป้าบอกไม่ไว้ใจต้องเคลียร์ไกลๆอย่างเดียวฮะเอาไปไกลๆก่อนแล้วกัน
The attendance for this match was 80,113.
เปลี่ยนแกนไปนู่นแล้วไม่ถึงแล้วกาตูโซมงตั้งได้อ้าวสวยบัตโจเข้าทางปีโลยัดไปติดซีดอฟเอาละครับมาดริดขอส่วนมากเลยครับคุณปั้นยกมันก็เบาๆไป ติดแฟงไรกาดแล้วเข้ามือของเจรจิดอนนารุมมาครับ ดอนนารุมมานี่เป็นร่างปารีสนะครับใช้ได้ครับร่างไหนก็ได้การ์ดไหนก็ได้ครับซีดอฟไปฉกมาสวยครับบอลอยู่ที่กาก้าวิ่งฉีกไปแล้วครับเอโต้แต่ว่าเลือกมาที่เบลลิงแฮมเบลลิงแฮมเลือก จะให้ที่บัปเป้ติดการ์ตูโซ่ไปดักคืนมาได้ครับยังได้อยู่ดึงแล้วยกงกนี่เอาสวยๆบัปเป้ดึงย้อนไม่ได้เหลี่ยมเสร็จ ไร้กาดครับไร้กาดจริงเชียวเราไร้กาดส่งให้กูลิตครับยังขาดที่ฟานบัตเทนไม่ลงเลยครับนี่ดึงย้อนแล้วยกครับสูตรนี้พี่ชอบ ไม่ทัน ย้อนไปที่กูตัวบอลลอยๆอยู่กลางอากาศมากกว่าพื้นดินนะครับคู่นี้เนี่ยยกกันตลอดครับผมเอาละครับชิงลูกนี้ one two three ไม่ได้ติดคันนาวาโลหวดไปก่อนข้างหน้ามีตัววิ่งเร็วๆอยู่แล้วครับแต่ไม่ได้วิ่งครับรายการก็หวดย้อนกลับคืนมามงตั้งมาแม่นๆดาวเวลี่หวดซ้ายลูกนี้ติดบล็อกบอลไม่ออกครับ20 นาทีสุดท้ายครับบอลไหลต่อเนื่องไม่มีจังหวะบอลตายบอลหยุดเลยนะครับผมช่วงครึ่งหลังที่ผ่านมา อ้าวเข้าใจไหมเข้าใจไหมเข้าใจแล้ววิ่งไปสิครับพี่รออะไรอุ้ยเบาไปยังได้อยู่ครับผมกาก้ารอจังหวะนี้ละหนายกให้ที่เอโต ไม่ทันตัวเล็กไปนิดนึงครับผมออกไวๆอย่ารอช้าครับผมทำไปทำมาเหลือ10 กว่านาทีครึ่งหลังเอาอย่างนี้ก็บุกไปเลยแล้วกันครับขอประจิบปิดบัญชีได้เปล่ากูลิดบัง ไม่ยอมแพ้เหมือนกันนะครับแนวรับของมาดริดนะครับผมไม่ยอมแพ้กูลิดเหมือนกันยังไม่มีโอกาสได้เปลี่ยนตัวครับตัวนี้บอลยังไม่ตายครับเล่นต่อไปเดี๋ยวมันทันซัดลูกนี้ เอ็มบัปเป้ ว่าจะยิงดอนนารุม่าพี่เก่าแล้วครับพี่ชายคนเก่า <laughs> เอาละครับบอลหยุดแล้วบอลตายแล้วเปลี่ยนตัวไหมหยุดเกมไหมเปลี่ยนไหมเปลี่ยนไหมมีใครเปลี่ยนไหมเหลือแค่10 นาทีสุดท้ายครับ เปลี่ยนไหมเอาไม่เปลี่ยนซะงั้นเล่นกันต่อไปถ้าอย่างนั้นเล่นไปเลยแมนดี้เท้าซ้ายล็อกเป้าหมายแล้วจ้าเสาไกลอยู่ที่ใครเอ่ยเปิดไปแล้วเคลียร์ออกมาก่อนบอล2ยังมีซีดอฟหวดเลยไม่ได้ครับโอ้โหบัตโจเสียทรงไปแล้วครับผมจ่ายแม่นๆมาโอ้โห counter attack ลูกนี้กุลิตชี้แล้วครับเชฟเชนโก้ให้กุลิตแม่มันย้อนหลังไปนิดนึง กุลิตชี้ตรงนี้ เชฟเชนโก้จ่ายไปตรงนั้นครับไม่เข้าใจกันทำไปทำมานี่คือถ้าเกิดใครได้ประตูในช่วงท้ายนี่จบเลยนะครับใช่ปะมีโอกาสจบเลยนะครับโอกาสแก้ตัวมีน้อยมากๆนะฮะ เอาละครับไม่รู้แล้วใครจะออกใครแล้วครับตอนนี้โอกาสผัดกันบุกผัดกันดึงผัดกันยิงแล้วยกลูกนี้สวยๆแล้วสูตรนี้พี่ชอบ ดึงแล้วยกดึงกลับแล้วยกดึงกลับแล้วยกนะครับอ่ะโอกาสของคุณปอนมาบ้างครับผมยกคืนเป็นเหมือนกันนะครับเอาบอลลงสวยๆเชฟเชงโก้ นาทีบาปปราบเซียนครับอังเดเชฟเชงโก้โอ้ย โอ้ยอาหา
The goal scorer for Milan
พี่ป้านาอาจ๋า
after 89 minutes is number 99.
โอ้ ก็แลกกันอยู่นะครับผัดกันบุกผัดกันรับผัดกันบุกผัดกันรับ แล้วทีเด็ดมาอยู่ที่นาทีที่88 58 วินาทีครับ จะมีเวลาแก้ตัวหรือเปล่ายกสวยๆแล้วโดนกระแทกเอาไม่ลงครับดูครับ แล้วสังเกตกุลิตนะครับอยู่ด้านหลังยังยกไม้ยกมือขอบอล <laughs> เชฟเชงโก้อยู่ในตำแหน่งที่พร้อมจบสกอร์แต่ว่ากูลิตยังวิ่งมาด้านหลังและยกมือขอบอลอยู่ <laughs> ให้ผมเด่นบ้างนะครับเชว่าไม่ได้กล่าวอ้าวแบบนี้จะยังไงเลยครับคุณปั้น มาโดนช่วงท้ายเกมแบบนี้เนี่ย ลำบากใจนะฮะมีอะไรต้องซัดมาแล้วครับต้องเปลี่ยนตัวแล้วฮะตัวสดๆลงมานี่วอร์มกันขาเก่งแล้วฮะ วอร์มข้างสนามกันแบบว่าเครื่องอุ่นๆจะร้อนแล้วตอนนี้อยากลงแย่แล้วเปลี่ยนแผนหรือเปล่าดูท่าดูทรงแล้วจะไม่เปลี่ยนแผนนะฮะเปลี่ยนตัวก็พอครับผมคาฮานุครูลงมา ครับตัวทีเด็ดลงมาไหมแต่ตอนนี้โรนัลดินโญ่ลงมาแล้วนะครับอ้าวเปลี่ยนตัวเดียวซะงั้น โรนัลดินโญ่ ลงมาหนึ่งครับ อันนี้รักษาสกอร์นะฝั่ง Milan นะครับแต่ว่าฝั่งที่ต้องการสกอร์คือฝั่งมาดริดของคุณปั้นนะครับผมจะมีทีเด็ดลงมาหรือไม่ คงไม่มีใครเด็ดไปกว่าเอโต้เอ็มบัปเป้แล้วนะ full color Milan เอ้ย full color มาดริดนะครับจะมีเร็วกว่านี้ไหมไม่จี๊ดแล้วครับโอเว่นไหม อันโตนิโอคาซาโน่ไหมยังไม่มีคาซาโน่โอเว่นไงโอเว่นไงเร็วแล้วล่ะ <laughs> เอาละทีเด็ดไม่เข้าใครออกใครแต่ว่าฝั่ง ของคุณปอนก็
Substitution for Milan,
ไม่อุดนะไม่บัสนะไม่มีรถบัสนะครับ <laughs> ยังใช้แผนเดิมอยู่นะครับผม
number 11, Baggio. Coming on the field is
สู้กันต่อแลกกันไปเลยครับรู้แล้วรู้รอดกันไปเกมบุกของคุณ
number 22, Ronaldinho.
ปั้นอ้าวเฮ้ย
Substitutions taking place.
โอเว่นจริงๆด้วย <laughs> โอเว่น <laughs> ไมเคิลโอเว่นเบบี้โกร่างแมนยูด้วย <laughs> โอ้ยโอ้มีปุสกัสลงมาครับโอเว่นโอ้โห ไอ้ตายดิพักพวกกำลังพูดถึงเลยไมเคิลโอเว่นโอ้แล้วลงมาจริงๆครับดูครับยก ตั้งย้อนมา ให้แล้วไปลูกนี้แล้วยิงเลยโอ้โหใช้จังหวะได้โคตรคุ้มค่าครับช็อตนี้ของคุณปั้นนะครับจากจังหวะเคลียร์นั่นนะครับแต่กว่าจะมาไหลมาได้แหวกมาครับ โอเว่น แหวกคู่เซนเตอร์มาครับแฟงไลการ์ดเบียดกระแทกไม่ลงครับเอายังไม่ยอมว่า90+1ครับเอาแล้วอาจารย์ทด1นาทีตอนนี้หมดไปแล้วเพนี้จะได้หรือเปล่าครับเอาเพสุดท้ายครับเพสุดท้ายปล่อยไหลแล้วเชฟเชงไม่โก้ว่ะโอ้โหเกือบจะได้ง้างอีกช็อตหนึ่งไม่ได้ครับอาจารย์เป่าจบไปก่อนครับยังอยู่ ยังอยู่ยังอยู่ยังอยู่ ว่า90นาทีก็กินกันไม่ลงครับ <laughs> นักเตะบางคนอาจจะหมดแรงแล้วนะครับแต่กูลิตนี่น่า
Just a quick announcement, it is now time for our special lottery.
จะเต็ม ถังอยู่นะครับมีก๊อก 2ก๊อก 1นะครับนี่ ฮะโอ้โหพุ
Please grab the tickets you were given when you were walking through the gates.
สกัสลงมาโอ เว่นลงมาฮะ แหมบางทีมันแค่เสี้ยววินาทีแค่เสี้ยวจังหวะมันก็ตามได้นะครับมันก็แก้คืนได้นะครับบางคนอาจจะถอดใจเลยนะโดนยิง2ลูก3ลูกอะไรเงี้ยนะก็ถอดใจยอมแพ้ไปถ้าเกิดเป็นอีเวนท์ที่เราไม่ได้ซีเรียสอะไรก็กดยอมแพ้แต่ถ้าเป็นการแข่งขันแบบนี้เนี่ยผมเชื่อว่าผู้แข่งขันเกือบทุกคนแล้วครับผมไม่คงไม่มีใครยอมแพ้นะ มาถึงขนาดนี้แล้วนะครับกุล โอ้โหติดบล็อกอ้าวเข้าทางเรียบร้อยติดเซฟไม่ได้ <laughs> ยังอยู่ ทำบุญด้วยอะไรไม่รู้ครับผมยิงตรงตัวกูตัวยังเซฟได้ครับผมอ่ะมาอีกครั้งหนึ่งครับกูลิตได้ไหมโอ้โห โดดไปก่อนครับไม่รู้ว่าจะใช้ท่าอะไรเมื่อกี้เนี่ย <laughs> จะเอาบอลกลางอากาศแต่ว่าบอลไม่เป็นใจครับยังเป็นลูกทุ่มฝั่งของคุณปอนครับ Milan มาลดินี่ย้อนมาครับมาลดินี่เปิดขวาไม่ค่อยถนัดแต่ว่าไม่เป็นไรหม่งตั้งย้อนมาที่เวียรี่บอทำบอลหล่น บอลยังเข้าทางของกาตุโซครับยัดไปลูกนี้เท้าซ้ายโอ้โห โบโบโอ้โห บอลพุ่งเป็นกระสุนเลยครับแต่ว่าไม่เข้ากรอบ ระวังลูกสวนด้วยนะครับผมมาดริดนี่ก็แน่นๆเหมือนกันนะครับคุณปั้นยกไป แน่นๆมานะฮะจังหวะแค่เสี้ยววินาทีนี้กลายเป็นประตูได้เลยนะครับไม่เข้าใครออกใครนะครับกับเวลาที่เหลืออยู่ครับมาอีกแล้วครับสามประสานของ Milan แล้วทิ้งมากาตูโซเติมมาไอ้รถถังให้มาที่กุลลิตติดบล็อกโอ้โหยังได้อยู่ไหมยังได้อยู่ไหมอ้าวโอกาสของคุณปั้นบ้างแล้วครับเตะไปข้างหน้ามีใครไหมมีโอเว่นรออยู่ครับผมมาที่บุสกัตมาที่อาซาโอ้โห เสียจังหวะไปนานๆบอลมาถึงครับเอเดงอาซา บอลลอยอยู่กลางอากาศครับจังหวะเป็นของ Milan แลบตลอดครับกุลิต stamina ก็ไม่หมดนะพี่แกก็โอ้โหอดเหลือเกินนะจะหาจุดอ่อนแกตรงไหนได้นะครับอ่ะมาลิตมาแล้วมาแล้วมาแล้วอย่าพูดเยอะอย่าพูดถึงกุลิตเยอะครับผมวนซ้ายวนขวาวนหน้าวนหลังเปิดเลียดไปอาสาย้อนมาที่ซีดอฟเบิ้ลไปข้างในเดี๋ยวมันทันแล้วซัดโอ้โหกระแทกอ้าวเข้าไปเลย <laughs> โอ้โหฟรานเซสบุสกัตครับมาเข้าไปได้ไง โอ้มัวไปมองเอ็มบัปเป้ครับ นี่เพสุดท้ายแล้วนะครับนึกว่าจะจบแล้วทด0 นาทีได้เลยมา 2-3 นาทีนะครับกลายเป็นสกอร์ของคุณปั้นครับดูอีกทีหนึ่ง แม่เอ็มบัปเป้ double touch แล้วบอลหลุดเท้านะครับดูว่า double touch ต้องโดนกระแทกนะครับ2 กับ 3 คนตรงนั้นแต่บอลนั้นไปเข้าทางของปุสกัตนะครับแล้วแฟรงค์ไลกาดไม่ทันได้บล็อกนะครับดูอีกทีนึงครับบอลไปได้หักไปแล้วเบิ้ลมาย้อนที่ซีดอฟอีกทีหนึ่งที่เอ็มบัปเป้ double touch แล้วชนกับใครไม่รู้ครับแล้วก็ เข้าทางของปุสกัตครับ super sub เอาดิ อ้าวกลายเป็นฝ่ายนำซะงั้นแล้วครับคุณปั้น3-2ครับเวลาหมดไปแล้วด้วยซ้ำนะครับผมช่วง ต่อเวลาพิเศษครึ่งแรกครับ แต่บอลมันยังได้ลุ้นอยู่เนี่ยก็อาจารย์ให้เล่นต่อไปอ่ะกุลิตยังอยู่ครับ <laughs> ยังอยู่ แต่ขยับลงมานิดนึงครับจะส่งลาเฟเอลเลยเอาลงมาครับ ถอดคริสเตียนเวียรี่ออกไปนะครับ กุลิตขยับไปเล่นเป็น CF นะครับต้องการสกอร์แล้วตอนนี้กลายเป็นว่าคุณปอนเป็นฝ่ายตามหลังแล้วจ้า เอายังไงดีล่ะฮะทีนี้ เวลาเหลืออีกประมาณ15นาทีในเกมนะครับในชีวิตจริงก็ประมาณสัก1นาทีได้ไหม ช่วงทดเวลาต่อเวลาพิเศษครึ่งที่2นะครับเปลี่ยนแผนนิดหน่อย ขยับการยืนเล็กน้อยนะครับแต่กุลิตก็ยังอยู่เหมือนเดิมฮะ อ้าว
Substitution for Milan,
มาดูกันครับ อีก15 นาทีในเกมครับ
number 6, Pirlo.
กลายเป็นว่าตัวนี้คุณปอนอ้าวไม่ใช่ดิต้องพักครึ่งก่อน
And now I'd just like to read out our fan club members who are celebrating their birthdays today.
<laughs> เมื่อกี้ยังไม่ได้พัก ครึ่งนะ พักครึ่ง ก่อนครับ Milan มีโอกาสยิงมากกว่านะครับ เดี๋ยวดูกันว่า จะมีดราม่าซ้อนดราม่าหรือเปล่านะครับผมในช่วงท้ายเกมนะ โหคู่นี้ครับจุใจไปเลยฮะถ้าเสมอกลับมาเสมอได้นะครับถ้าเสมอต่อเวลาเอ้ยไม่ใช่ไม่ต่อแล้ว <laughs> ถ้าเสมอจุดโทษนะครับ ใครจะเข้าไปชิงชนะเลิศครับระหว่างมาดริดกับ Milan แต่ทั้งคู่สุดยอดจริงๆครับโอ้โหตอนนี้ รถบัสไปจอดที่มาดริดแล้ว <laughs> อ้าวรักษาสกอร์ได้จ้า เอาละครับเอาละครับเอาละครับ คุณปอนจะทะลวงได้หรือไม่ครับ
Substitution in progress.
ในช่วงเวลาที่เหลืออยู่นี้นะครับ มาดูกัน ทีนี้ฝั่งของมาดริดของคุณปั้นนี่เอารถบัสไปจอดขวางอยู่ประมาณ5คันรถนะครับ <laughs> ไม่ถึงขนาดนั้น อาซาเหมือนจะขยับเข้าไปเล่นข้างในแล้วนะครับอาซาพุสคัสย้อนมาอาซาหลอจังหวะวิ่งแล้วไปแล้วแต่จ่ายไม่เอาดีกว่าสองจิตสองใจไม่จ่ายนะครับเสร็จกัตตุโซ่เลยบอลเป็นของ Milan แล้วครับคานากูเอายังไงดีครับเลเอาไปที่เชฟเชงโก้จะคืนไม่เอาไม่ได้ครับเคลียร์บอลโด่งมาก่อนครับ เอาไปไกลๆประตูหน่อย แต่ก็ยังรับ1ขีดอยู่นะครับเผื่อมีจังหวะได้สวนกลับนะครับฝั่งของมาดริด อ่ะมาที่เตโอครับเตโอ จุดพลุไปก่อนข้างในครับมีตัวดันอยู่แล้วครับเลเอาแล้วเบิ้ลไม่ถึงกุลิตไหมไปปั๊มมาไม่ได้ครับบอลเข้าทางของมาดริดบอลมาถึงกองหน้าวันทูแล้วสวยเลยครับไมเคิลโอเว่นหลุดมาอีกแล้วครับโอ เว่น กุดบูกุดบูกุดบู go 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 baby go ไมเคิลโอเว่นโถทีเด็ด
After 25 minutes in extra time is
ทีเด็ดนะครับเนี่ย ลงมาเป็นตัวสำรอง กด 2ประตูที่สำคัญเลยฮะ
number 10, Michael Owen.
ดูครับได้วิ่งแล้วไม่ต้องตามครับชิงวันทูเกือบล้ำหน้าเหมือนกันนะครับแล้วหลุดไปแล้วก็ซัดที่เสานี้เลยละกัน เป็น เหตุผลที่คุณปั้นอาจจะไม่ได้บุกไม่ได้รับ2ขีดนะครับเผื่อจังหวะไว้ได้สวนกลับนิดนึงนะครับรับเต็มตัวก็เหมือนกับรอโดนยิงประตูนะครับแล้วก็ซัดลูกนี้เลยไม่ต้องเกรงใจแล้วดอนนารุม่า ประตูนี้จะทำให้ความหวังของคุณปอนลิบหลี่ลงหรือไม่ครับ เหลือเวลาประมาณ5นาทีฮะ5นาทีในเกมนะครับโอ้แล้วบอลเป็นของมาดริดอีกครั้งหนึ่งอ้าวเอาคืนมาได้บ้างแล้วครับผม Milan เอายังไงดีโอ้ยอย่าแย่งกันเองครับกุลิตบอกพี่เองไอ้น้องถอยไป <laughs> โดนดักเอาละครับบอลของมาดริดระวังโอเว่นครับโอเว่นรับไปแล้วแหม มีอาซาด้วยนะครับเนี่ยเคลียร์ออกไปเอ้าไม่ได้ไม่เป็นใจอาลองโซชาบี้อาลองโซลงใหม่ครับผมเจ้าชายคุณชายคุณชายคุณชายกระแทกว่าที่ผู้จัดการทีมคนใหม่ของมาดริดฤดูกาลใหม่นะจบไปครับ 120 นาทีครับ สู้กันสูสีบี้กันสุดมันโอกาสยิงใกล้เคียงกันครองบอลก็ใกล้เคียงกัน แต่สกอร์ก็ต้องวัดกันที่ผลแพ้ชนะเนาะ4 ประตูต่อ 2 ครับ คุณปั้นมาได้ประตูชี้ขาดจากไมเคิลโอเว่น2 ประตูนะครับ ในช่วงต่อเวลาพิเศษนะครับ ชนะไป 4-2 ครับ เข้าไปชิงชนะเลิศนะครับ นี่เป็นการเข้ารอบรองชนะเลิศครั้งแรก และก็จะเป็นการเข้าไปชิงชนะเลิศครั้งแรก และจะเป็นการเข้าไปลุ้นแชมป์สมัยแรกเหมือนกันนะครับสำหรับคุณปั้น เดี๋ยวรอผู้ชนะสายล่างนะครับ คุณเอิร์ธเชลซีนะจ๊ะเชลซีฮะคุณเอิร์ธเด็กผีแต่เล่นเชลซีนะครับผมเข้ามาเจอกับคุณเฟิร์ส Real Madrid เหมือนกันนะครับ ใครจะเข้ามาชิงกับมาดริดของคุณปั้นติดตามรับชมในคลิปต่อไปนะครับ โอเคนะครับ ใครยังไม่ได้กดติดตามช่อง bomzaghi4 bomzaghi review ครับ ทุกช่องลิงก์อยู่ใต้คลิปเด้อคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับผม เหนื่อย